ก็มา ฉันอยู่คนเดียวแหละ ฮะ ใครรู้จักหลวงตามั่งอ่ะ ไม่มี ฮะ เราก็มีแต่บำเพ็ญภาวนา เพื่อจะ เดินทางเอาศีลเอาธรรม แล้วก็เอามาพูดให้พวกเราฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจ ฮะ เนี่ยขนาด กูยังไม่เต็มที่เลยนะเนี่ยกูยังต้องลงมานะเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ตะเกียกตะกายนะ ฮะก็อยากลงมาทุกวันนั่นแหละอ๋อเห็นไหม ฮะ เออ รีบขวนขวายปฏิบัติอานาปานสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้ นั่นคืองานของเรา อะ เห็นไหม เนี่ยรีบรีบขวนขวายนะ นะ มีเวลาแล้วเนาะ เออ เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเจ็บป่วยก็มีรถรับส่งโรงพยาบาลมีคนค่าเสียค่ารับตาให้ อยู่เนี่ย ยิ่งก็ญาติเราอีก แม่กูพ่อกูกูยังไม่ไปเฝ้านะ อยู่เนี่ยดูแลกันแบบโอ้โห ฮะ จะบอกให้ ฮะ ยันถึงตายเผาให้ฟรีด้วย ไม่ต้องไปยุ่งเนี่ยคือญาติเรา นี่คือครอบครัวเรา ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนี่คือพี่น้องเราญาติเรา ฮะ เห็นไหมทุกคนสำคัญหมดกับหลวงตา เห็นไหม อ่า เนี่ยต้องรีบหลวงตาต้องรีบขนขวายอยู่นะ หลวงตาต้องรีบเนี่ยรีบขนขวายเลย อ่ะ เร่ง หาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทอง ฮะ เห็นไหมนี่เห็นไหม บางที หมุนไม่ทันกูไปหาหยิบยืมมา เพื่อมาสำรองไม่ให้ขาดสภาพคล่อง มันเสี่ยงไม่ได้ หลวงตาคนเดียวเนี่ยไม่ห่วงหรอกจริงไหม อ่า เนี่ยไม่ได้พูดเพราะนั่นนะ พูดเรื่องพวกเราต้องรีบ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 ภาวนาให้กูได้ชื่นใจเลยเถอะ เนาะไม่ได้มาแบ่งกูนะ ความสำเร็จของพวกเธอนั่นแหละ คือรางวัลของหลวงตา จริงไหม เออ ฮะ เอาอีกแล้ว นั่งพลิกอีกแล้ว <laughs> กูจะหายไข้ก็ช่วงนี้แหละ <laughs> เออ ไปดูของนอก มึงหัวเราะอะไรวันเพ็ญ นี่เห็นไหมเขายังซ่า สุดยอดกูจะมาทุกวันแล้วทีเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นเนาะ เนี่ยอากาศเริ่มเย็นเย็นนะฮะ เย็น เนี่ยก็เจาะน้ำ เจาะน้ำไปสามบ่อ ฮะ อ่าพร้อมทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์เข้าไป อ่า สี่แสนสอง เห็นไหม อ่า เนี่ยทำไปทุกอย่างพร้อมๆกันเมื่อวานก็ต้องจ่ายตังค์เขา เออ จริงไหม เพื่ออะไรล่ะเพื่อจะเอาน้ำสำรอง ไว้รดต้นไม้หน้าแล้งเห็นไหม เห็นไหมสูบเข้าไปใส่ ใส่สระน้ำอะที่เรา ไว้ จริงไหมจะให้น้ำเต็มอยู่ตลอด สหพัฒน์ก็จะมีน้ำพุอยู่ตลอดปีไง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม <laughs> อะไรวันเพ็ญมันหัวเราะอะไร <laughs> มันพลิกตัวอีกแล้วเหรอกูลืมดูไปกูมองไปทางอื่น สุดยอดอืมเนี่ย กูดกูด <laughs> มันมาจากไหนวะน้ำมูกเนี่ย จนแสบเช็ดบ่อยนักเขาเลยไปหาซื้อว่าอย่างคน หากระดาษทิชชู่นุ่มๆว่างั้น นุ่มยังไงเช็ดบ่อยๆมันก็แสบเหมือนเดิมแหละ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ เมื่อวานก็ทอดกฐินวันเสาร์อาทิตย์โอ้นะถ้ำแจ้งก็ทอดไปแล้วเมื่อวานนะ ฮะ ทั้งอุปัชฌาย์ด้วยเนาะหลวงตาไม่ได้ไป ฮะ อืม พระอาจารย์ตะวันผู้มีบารมีเนาะ วัดถ้ำแจ้ง ที่ลำปางเห็นไหม ถ้ำแจ้งถ้ำแจ้งคือถ้ำไม่มืด ถ้ามืดไม่ใช่ถ้ำแจ้ง ทำไมมันถึงไม่มืดเพราะมีตะวันเนี่ย ฮะจริงไหม ได้ยินว่าได้ตั้งหกล้านกว่าเมื่อวานฮะ โอ้ว่าจะไปขอสักล้านอยู่นะ ฮะ ส่งสวยอะไรก็ได้นะ ผู้รับก่อนเนาะ เราวันที่สี่ก็ทอดกฐินเนาะอ่า ตอนนี้ ยอดเปิด เปิดยอดกฐิน เปิดยอดกฐิน ตั้งแต่วันที่เก้าเนาะตั้งแต่เปิด ให้เพื่อนๆเราได้โอนเข้า อ้าว ผิด อืม อ๋อ อ๋อ ยอดสุทธิ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ยอดในบัญชีกฐินพระสิ้นคิดเนาะ สิบเอ็ดล้าน สามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสามบาทห้าสิบห้าสตางค์ พวกส่ง Messenger นี่ก็ส่งแต่ดอกไม้มาให้กูไม่รู้ส่งมาทำไม สวัสดีวันจันทร์ โอ้ยเนาะ และส่งทั้งวันด้วยนะ เออสงสัยกูว่าเขาไม่ทำการทำงานหรือ กูต้องเปิดดูอยู่ด้วยกูนึกว่าใครส่งมามีแต่ดอกกุหลาบ เนาะ เออ บางคนกูต้องได้เตือนเมื่อก่อนผู้พันสมบัติ ส่งมา โอ้แทบทุกชั่วโมงอ่ะกูบอกว่าคืนส่งมาอีกกูจะบล็อก เลยไม่ส่งเลยขู่ไว้ เนาะ เออ บางทีโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ว่าเอามา นั่นนะเอาไว้มาทำงาน เอามาใช้งาน เนาะ หลวงตาต้องใช้โทรศัพท์เอามาใช้งาน เออเห็นไหม นี่เห็นไหมเขาก็รายงานมาตอนนี้ ได้เจ็ดสิบเก้าหลังแล้ว เออสำหรับแม่ชีนะ เออเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดหลังก็ครบแล้ว สำหรับร้อยสามสิบหลังปีนี้ เห็นไหม อ่า ถือว่าได้ร้อยเก้าหลัง นะ เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดหลังนะเนี่ยส่งมาปิ้งเมื่อกี้รายงานมาทำทุกวัน เพราะช่างเขารับเหมาทำหลังละหลังละหลังละไป เห็นไหมทำจนครบ อ่าหลวงตาว่าเดือนเนี้ยเดือนเดือนพฤศจิกาเนี่ยคงครบ ยี่สิบหลังยี่สิบเอ็ดหลังนะนะ หลังจากนั้นหลวงตาก็จะ ไปทำรั้ว แล้วก็จะช่างก็จะเอาเข้าไปทำกุฏิที่ใน ในสวนยางที่ซื้อใหม่สิบเอ็ดไร่สิบไร่สามงานเนี้ย เห็นไหม เออนะ อ่าทีนี้หลวงตาก็จะให้คัดพวกบ้าพวกไหนบ้าเอาเข้าไปโซนนั้นหมดเลย <laughs> ถือว่าคุ้มศรีธัญญากันแล้วกัน <laughs> เออนะ <laughs> มา มันโรคจิต รู้ไหมโรคมันมีโรคจิตกับโรคกาย โลกในเต็มไปด้วยโรคจิตโรคแห่งตัณหาราคะโรคแห่ง ความคิด เห็นไหม โรคแห่งความโลภเห็นไหม มันเป็นโรคจิตเราเป็นโรคแต่เราไม่รู้ว่าเราป่วยไง เพราะการภาวนาเนี่ยคือมามาเพื่อจะมาสู้รบกับมันมันก็ต่อต้านเราเหมือนกันนะ คือมันปกครองเรามาเยอะไง แล้วอยู่ๆเราจะมาขับไล่มันหนีอ่ะ รู้ไหม มันจะยอมมึงไหม มันก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันแหละ จริงไหม ขนาดเขมรเนี่ยมาอยู่สระแก้วเนี่ยไม่กี่ปีเนาะ ยังไล่หนียากเลยอันนี้กิเลสมันอยู่มากี่ภพกี่ชาติแล้วอะ รู้ไหม เออ มึงก็ต้องทุกข์เสีย ร่างกายเนี่ยคือสนามรบไง ฮะเข้าใจไหม เออ จริงไหม ระหว่างธรรมกับอธรรมเนี่ยเออ กุศลกับอกุศลเนี่ยซัดกันอยู่เนี่ย เออมันจะสะเทือนโลกไหมล่ะ งั้นจะเรียกว่าสะเทือนโลกกับโลกธาตุโลกธาตุสนั่นหวั่นไหวเหรอ ฮะ ไหนอยากพ้นทุกข์แล้วแล้วอยากสบายเบาสบายน่ะมันโกหกกันน่ะไม่มีหรอก มึงถามกูเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกใครเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม ใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเรา ฮะ เบาสบาย อาตมาบอกแล้ว นะวาง เอออย่างเงี้ยเหรอ มึงวางได้เหรอ เออ ฮะจริงไหม อ่า มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ มึงกรรมอ่ะมึงต้องดูอ่ะ มารใหญ่แค่ไหนนั่นแหละนั่นแหละกรรมก็คือสิ่งที่มึงทำไว้มารใหญ่แค่ไหนมึงจะทุกข์มากเท่านั้นยิ่งพระพุทธเจ้าเห็นไหมโลกธาตุกองทัพพญามารมามันไม่ได้ขนมาขี่ช้างขี่ม้าเหมือนในรูปปฐมสมโพธินะ มันซัดกันอยู่ข้างในเนี่ย ฮะ เอาจนสลบสลายนะกูจะบอกให้ มันเลยตายฟากตายนะ มาหยอดๆแย่ๆนี่เอ้ย เศร้าหาแต่น้ำปานะอยู่นี่ก็ห่วย ได้อยู่ดอกได้เบาหวานนั่นแหละกับความดัน นะ อีหลีดอกนะ ไม่ว่าล่ะ ฮะ เนี่ย มันต้องสู้นะสู้ ฮะ อันนี้เขาป่วยก็ไปหาเขาพูดเขาป่วยอยู่ทั้งกรุงเทพผุนญาติป่วยเพราะว่า ยังมีญาติอยู่บ่มึงย่ามมึงตายมึงสวดเขาจะไปแล้วมึงอยู่บ่ ฮะ ไปคนเดียวนะตายคนเดียวนะ ฮะ พ่อกูตายกูไม่ไปเผานะมึงถามเลยโยกเนี่ยเห็นไหม ฮะ เผาเสร็จกูว่ากูไม่ไปเผาไหมไหมไม่เขาว่าเห็นไหม <laughs> แต่ตอนไม่ตายต้องดูแลกันนะ พ่อแม่กูเนี่ยกูให้เงินเดือนตลอดจนวันตายนะ กูดูแลพ่อแม่กูเนี่ย พี่บอกให้ บอกให้ตกฟากลากดินเด้ อีหลี อ่ะ แม่นี่ยกใส่เข่าเท่าใส่หัวไว้ ฮะ ย่ามศูนย์ก็ด่าคือกันละเสียงกันคือกันว่าย่ามศูนย์ ย่ามเราบอกฟังความเนาะ มึนผู้เฒ่ามึน ฮะ คันลูกเว้าแน่ขัดใจแน่เนี่ยโอ้ไห้เนี่ย ลูกบ่ฮักเพราะว่า น้อยใจ เนาะ ได้โอเอาลังเทื่อกันได้เนาะคือเด็กน้อย ต่างคนต่างเลี้ยงกันเด้แต่เฮาน้อยเพิ่นเลี้ยงเฮาเนาะ แม่นบ่ล่ะ นี่เป็นอย่างนั้นเนาะ อ่า ดูแลกันเนี่ยต้องดูแลตอนยังไม่ตายนี่แหละ ตายแล้วครับเอาไปเฮ็ดปลาแดกเอาไปโลด ฮะบ่ได้เงินจักเม็ด เฮาตายคือกัน ที่เอาตีนเขี่ย ลงหลุมกันคือเอาลงโหลดบ่ได้สนใจมันตายหมดประโยชน์แล้วเนาะ ฮะ ตอนยังไม่ตายต้องภาวนาแล้วเนาะ เอ้าพูดมากก็มากเรื่องเสนอผลงานเพลงเลยไหม <laughs> โอเค <laughs>